ชื่อแมพเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทิ้งเดี๋ยวเราแมพอยู่ในในเอิ่มเมนนะคะไปเล่นกันเลย เตือตกหนึ่ง เฮ้ยทำไมเกิดตรงนี้หรอ อ๋อมันยังไม่เซฟไง โอเคไปเล่นกัน มาเลย อ่าด่านที่สิบสองละ ละ มันหายด้วย นี่ มันหายด้วย มันหายเลย ไปเลยทุกคน ตกสองคนเลย ไปเลย ตกอีกแล้ว โอเคเอาชิปล็อกบ้าง